ทุกคน ทุกคนดู map แบบนี้สิ Titan Wars Tower Defense Toilet บวก RP มันคือ map อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้ม ต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับแมพ Skibidi Toilet กันอีกแล้วนะครับผมนะ กับ map ที่ชื่อว่า เออเอออย่างอย่างต้นคลิปเลยพี่ชอบลืมชื่อ map ดีนะผมก็ ตอนนี้เราก็เพิ่งเข้าเกมมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมนะก็จะมีเจมมีคิวด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเกมนี้มันจะเป็นไงครับผมนะโอเค จุดแรกที่เกมเกมนี้ให้เราไปนะผมเป็นจุด summon นะฮะแล้วเรากดดูเฮ้ยถ้าตัวนี้ออกนะ <laughs> Ultra ศูนย์จุดห้า กล้อง Cannon ออกตัวแรกนะผมนะ เออ Cannon เสื้อเขียว โอ้ย เอ็ม บี สาม นะผมนี่น่าจะเป็นจัดไฟ <laughs> นะผมแล้วก็ไปที่ Inventory นะครับผมนะแล้วก็กดใส่ใส่ใส่ อ่าละครับผมโอ้โหมาถึงคือมันไม่พูดอะไรเลยเกมเกินมันให้เราเล่นเลยนะผมตอนนี้เรามากับบุรุษหนึ่งคนนะฮะแล้วคุณยืนนิ่งทำไมล่ะครับเนี่ย คุณ <laughs> เฮ้ยโอ้โห โคตรเท่เลยครับพี่โอ้โหคุณไม่วางตัวแต่คุณฟันเอาเหรอคุณเท่เกินอ่ะคุณคิมคุณเท่เกินนะครับผมโอ้โห ว้าวอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหอุ้ยได้ตัวแบบนี้เลยเหรอเกินไปป้าโอ้โหมันเป็นเกมแนวแบบ toilet แบบใหม่เลยนะทุกคนนะโอ้โหดูครับผมเขาฟันได้เลยอ่ะพี่ฟันอีกดอีหนีโอ้ยเป็น toilet ที่ที่เราสามารถโจมตีนะครับผมนะเจ้าตัว Skibidi toilet ได้นะครับผมนะ โอ้พี่ก็เกินโอ้ยพี่เขาเก่งเกินนะพี่ให้ผมเกิดหน่อยได้ไหมพี่ผมขอเกิดนิดนึงนะคือเหมือนเขามาแบกให้เด็กใหม่นะผมนะ โอ้ยขอหน่อยครับผมโอ้โหแล้วแม่ง drop แต่ตัวขี้กากมา โอ้โหเอาได้กล่องได้กล่องครับได้กล่องครับเออโอ้โห มา เอาคุณคิม คุณไปไหนวะเนี่ย โอ้โหโดนคุณคิมทิ้งไปนะผมนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอยู่เองในนี้นะผมนะ โอ้ยไหวปะเนี่ยพี่ไหวปะครับเนี่ยอุ้ยทุกคนมันไปวะทุกคน เออได้อยู่เอาเรื่องมาเยอะ มาเยอะทุกคน บวกระยะแล้วกันเออมาคือตอนนี้พี่จะบอกว่าพี่ค่อนข้างจะสับสนกับระบบอยู่เล็กน้อยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะว้าวุ่นใจอยู่นะผมนะ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยิงได้นิดนึงวะ รถกูดาวรถกูดาว เร็วอีกเร็วอีกโอ้ เออเออโดนอัดไปดิ โอ้ยอย่าเพิ่งใช้ท่าเดี๋ยวโหหน้าตาโคตรน่ากลัว <laughs> หน้าตาพี่น่ากลัวเกิน แล้วก็จังหวะนี้ เย้วู้ฮู Winner ด้วยหมัดเรา <laughs> เราจะแปลงร่างคิวหนึ่งร้อยพี่คิวไปห้าสิบอ่ะ ดังนั้นพี่ต้องคิวเพิ่มเพื่อแปลงร่างถูกไหมคิวตัว toilet ได้เยอะเท่าไหร่เราก็สามารถแปลงร่างได้เท่านั้นดูครับผมทุกคน From Daily Reward นะผมนะห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เราก็สามารถจัดการได้ถ้าเกิดว่าเรามี Robux พอนะผมนะดูว่าตัวนี้โหหนึ่งหมื่นห้าพันคิวนะผมหรือหนึ่งสองพันหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux เท่านั้น เท่านั้นเหรอ เดี๋ยวเราไปดู Code เกมนี้กันดีกว่า ทุกคนว่ามันจะมีหรือเปล่านะผมเดี๋ยวไปดู Code แป๊บหนึ่งนะผม
A few moments later.
มาครับเราได้ Code แล้วนะ Code แรกพี่ไม่รู้ว่ามันใส่ได้ไหมนะดู Code แม่งสั้นมาก ได้ด้วยนะผมโอ้โหไปดู Code ต่อไปกัน นี่ Code ที่สองนะครับ ได้ด้วย อันนี้ Code ที่สามนะครับ โอ้อันนี้ Code ที่สี่อันนี้ Code ที่ห้านะครับ ว้าวได้คิวมาด้วยนะทุกคนนะตอนนี้เราก็ใส่ Code ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Code เราครบแล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามคิวดีกว่าลองไปแปลงร่างเป็นตัวนี้ดีกว่าทุกคนทีวีมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผมนะเฮ้ยเอาเรื่องจัดนะผมนะตอนนี้เราได้แปลงร่างเป็นทีวีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะโอ้โหยี่สิบทีสองรอบนะผมไปดูกันโอ้ยได้ เอ็ม ซี สี่ มาตัวหนึ่งนะซึ่งพี่คิดว่าอาจจะดีก็ได้นะผมนะต่อไปเฮ้ยได้ เอ็ม ดี สี่ กับ เอ็ม ดี ห้า มาถือว่าโอ้ถือว่าดูมีแววมากกว่าเดิมมาครับตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเราจะทำการวัดเลยนะผมนะเริ่มมา สามพัน เลยเหรอทุกคนพี่วางตัว สองพัน เลยแล้วกันฮะโอ้แม่งหลุดมาโคตรเยอะเลยพี่น้อง <laughs> หลุดมาเยอะเกินโอเคนะผมเอิมลดกูดาวลดกูดาวโอเคนะผมตอนนี้อัปเกรดก่อนเลย สองพันห้าร้อย โอเคสุดแล้วเนาะยัง เจ็ดพัน อันนี้คือตันแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าโน้ตแบบเนี้ยเออมันโดนแน่เพิ่มระยะไปโอ้พี่ครับพี่พี่เก่งเกินพี่ตึงโอ้โหพี่ว่าพี่ไม่รอดแล้วล่ะดูทรงแล้วทุกคนเพราะว่าบอสมันตึงอ่ะเราต้องเอาต้องเอาละแต่พี่ว่าไม่ทันว่ะทุกคนแม่งโอ้แล้วแม่งมีสกอมปดอมบอมเย็ดเย็ดอะตอนมันใช้ท่ามันถึกมากโอ้ wave สุดท้ายเราเกินคาดว่ะเกินต้านว่ะทุกคนเกินต้านจริง damage เราไม่พอนะผมใน wave สุดท้ายนะผมนะเข้าไปตัวเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหแบบนี้กูมอบเลยเชิญครับพี่นี่ครับผมเป็นตึก Roblox นะครับพี่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยนะครับพี่ๆครับผมเป็นพนักงานต้อนรับเย้ game over ไม่เป็นไรนะผมแล้วก็ cancel lobby นะฮะมาตอนนี้เราคิวไปสามร้อยสิบเก้าแล้วนะผมถ้าเราคิวไปสามร้อยสิบเก้าพี่เหมือนเห็นว่าเราสามารถแปลงร่างเป็นเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะทุกคนเจเด้โคตรเท่นะครับผมเท่มากๆเลยนะฮะตีดิเอ้ยนะผมนะโคตรจะเท่เลยเดี๋ยวเราจะสุ่มกันก่อนจะไปนะผมนะมาทุกคนสุ่มไป เกลือนะครับผมนะก็เกมนี้ก็ถือว่าแม่งเกลือใช้ได้เลยนะผมนะโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็เป็นเกมที่แปลกใหม่มากๆนะครับผมสำหรับเกม Tower Defense แนวนี้นะครับผมนะใครอยากมาลองเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนะครับผมนะอย่าลืมมาลองเล่นกันเยอะๆสนุกมากจริงๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ พี่คือบิยอนนหนึ่ง